อย่าไปเชื่อ พวกผู้นำนักพัฒนาที่ดิน ที่แห่กันออกมาบอกว่า โครงการบ้านเพื่อคนไทยไม่กระทบต่อธุรกิจพัฒนาที่อยู่อาศัยของภาคเอกชน เพราะว่า ประการแรก พวกนี้มักจะทำของแพงๆครับ ก็เลยไม่ได้ผลกระทบ ประการที่สองพวกนี้มักจะเป็นกรรมการในหน่วยงานต่างๆที่รัฐบาลตั้งขึ้น จะไปพูดในแง่ลบก็คงจะไม่กล้า แต่ว่าในความเป็นจริงแล้ว ในขณะนี้เนี่ยครับยังมี บ้านและคอนโด ที่อยู่ในมือของผู้ประกอบการราคาไม่เกิน3ล้านบาท ถึง 110,000 หน่วย แต่ถ้าเกิดว่า บ้านเพื่อคนไทยจะสามารถแข่งขันกับ บ้านภาคเอกชนก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่านี่ไปเอาที่ของหลวงราคาแสนแพงเอามาทำ อย่างนี้เป็นการ ทำลายทรัพยากรของชาติ และเป็นการเอาเปรียบผู้ประกอบการ และทำให้คนซื้อไปเป็นตราบาปด้วยนะครับ แต่ประการที่สำคัญที่สุดก็คือว่าในวันนี้เรายังมีบ้านมือสอง ในมือของพี่น้องประชาชนทั่วไป ในกรุงเทพอย่างเดียวนี่ก็อีกประมาณ 200,000 หน่วย คอนโดบางแห่งแถวลาดพร้าวขายแค่ 280,000 หลายต่อหลายแห่งราคาถูกมาก เรากลับไม่ส่งเสริมให้ประชาชนมีการซื้อขายบ้านกันในราคาที่ถูกกว่าบ้านเพื่อคนไทยอีก พวกนักพัฒนาที่ดินเหล่านี้ไม่กล้าพูดสักคำเลยครับว่าในกรุงเทพยังมีบ้านที่สร้างเสร็จแต่ไม่มีคนอยู่ถึงประมาณ 600,000 กว่าหน่วย สิ่งเหล่านี้เอามาขายต่อได้ครับ แล้วก็คนที่ซื้อไปก็จะได้ประโยชน์ที่บ้านราคาไม่แพง ส่วนคนที่ขายได้ก็จะได้ใช้หนี้ก็จะได้เอาไปลงทุนทางอื่นทำให้เศรษฐกิจงอกงาม แต่เรื่องนี้รายใหญ่ๆเขาไม่พูดหรอกครับเพราะว่าตัวเองไม่ได้ประโยชน์ด้วย แต่เป็นเรื่องที่ประชาชนทั่วไปน่าจะได้ประโยชน์มากกว่า เราฟังพวกผู้นำนักพัฒนาที่ดินพูดต้องตรองให้ดีๆนะครับ